วันนี้นับเป็นวันมหามงคล และมีความสำคัญอย่างยิ่งของพวกเราชาวชัยภูมิ ผู้มีจิตศรัทธาต่อเจ้าพ่อพญาแล ได้มาร่วมงานรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแล เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี แสดงความสามัคคี และความกตัญญูกตเวที ต่อพญาภักดีชุมพล หรือเจ้าพ่อพญาแล ผู้สร้างบ้านแปลงเมือง เป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก ซึ่งต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2369 หลังจากพญาภักดีชุมพลแล เสียชีวิตด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญของท่าน ที่ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาสัจจวาจา ว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของสยามประเทศ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดังข้อความที่ฐานอนุสาวรีย์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางเมืองชัยภูมิแห่งนี้ ข้อความตอนหนึ่งที่ว่าพญาภักดีชุมพลแล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก พ.ศ. 2360 ถึง 2369 เป็นผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง ได้สร้างเมืองชัยภูมิ และพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญขึ้นเป็นลำดับ ดังนั้นพอถึงเดือน 6 วันพุธแรกของเดือน ชาวบ้านจะร่วมกันนำเครื่องบวงสรวงมาเซ่นไหว้ พร้อมคนเป่าแคนและรำถวายณศาลเจ้าพ่อพญาแลบ้านหนองปลาเป้าเป็นประจำทุกปี สืบเนื่องเป็นงานประเพณีบุญเดือน 6ในโอกาสนี้ จังหวัดชัยภูมิจึงได้จัดงานรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแล เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ ความรักชาติบ้านเมือง เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนชัยภูมิ โดยในครั้งแรก ซึ่งจัดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2561 และปีนี้เป็นครั้งที่ 4 มีนางรำเข้าร่วมการรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแล จำนวนทั้งสิ้น 10,000 คน พร้อมทั้งมีศิลปินนักร้องที่มาร่วมการแสดงจำนวน 4 ท่าน และปีพุทธศักราช 2567 นี้ เป็นปีมหามงคลอีกวาระหนึ่งของราชอาณาจักรไทย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ชาวจังหวัดชัยภูมิ และผู้มีจิตศรัทธาต่อเจ้าพ่อพญาแล จึงถือโอกาสนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ดังที่พญาภักดีชุมพล จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไทย ในนามตัวแทนชาวจังหวัดชัยภูมิ ขอขอบคุณศิลปินที่มาร่วมงานรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแล ขอขอบคุณทุกส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ผู้เกี่ยวข้องในการจัดงาน พร้อมทั้งชาวจังหวัดชัยภูมิ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่มาร่วมงานรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแลในวันนี้ จังหวัดชัยภูมิมีความตั้งใจแน่วแน่จะสืบสานการรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแลตลอดไป ในโอกาสนี้ขอดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพญาแลโปรดเมตตาอำนวยพรแก่ผู้ที่มาร่วมงานรำถวายแด่เจ้าพ่อพญาแลให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดจงสำเร็จโดยพลัน มีความรักความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีกำลังแรงใจกำลังแรงทรัพย์ช่วยกันพัฒนาจังหวัดชัยภูมิให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายอนันต์นาคยิ่งยงท่านก็ได้ลั่นฆ้องสามครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลเปิดงานรำถวายแด่ท่านเจ้าพ่อพญาแลประจำปี 2567 ส่งเสริมการท่องเที่ยวงานประเพณีบุญเดือน 6 ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ เสียงดังหนักแน่นกึกก้อง ดังลูกหลานชาวชัยภูมิ จะอยู่อย่างมั่นคง มีความเข้มแข็ง หนักแน่นเพื่อบ้านเมืองที่ท่านเจ้าพ่อพญาแลสร้างสรรค์จนมาถึงปัจจุบัน เหล่าลูกหลานตั้งใจและมีแต่ปฏิภาณแน่วแน่ว่า จะรักษาพื้นแผ่นดินเมืองชัยภูมิให้อยู่เย็นเป็นสุข ดังเช่นพ่อเมืองชัยภูมิที่อยู่เบื้องหน้าลูกหลาน นั่นคือท่านเจ้าพ่อพญาแลอย่าง มีสุขปลอดภัยและร่มเย็น จำนวนลูกเสียง ที่ลูกหลาน น้อมถวายเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอให้ผู้ที่ถวาย จงมีชื่อเสียงโด่งดังกึกก้อง ทวีไกล
เฉลิมรัฐ ฉัตรชัยไทยสวรรค์ เฉลิมขวัญประเทศไทยให้ผ่องศรี เฉลิมคุณพระบุญญาบารมี ไทยทุกที่ศรีวิไลไปทั่วกัน จงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งหลาย จงมุ่งหมายพัฒนาพาสร้างสรรค์ จงต่อยอดโครงการงานผูกพัน จงหมายมั่นตามพระราชบิดา เฉลิมพระเกียรติเกริกก้องผุดผ่องใส เฉลิมพระทัยให้ทรงสมปรารถนา อัญเชิญพรพระไตรรัตน์วัฒนา โปรดรักษาให้พระองค์ทรงพระเจริญ